คณะครูสมาธิทุกคนก็คงทราบถึง ความสำคัญของหลักสูตรนี้แล้ว รวมทั้งวิธีการและก็แบบแผนนั้น ในหลักสูตรวิทิสาสมาธิเนี่ยจะเห็นว่าเป็นอัจฉริยภาพของพระอาจารย์หลวงพ่อนะคะ อันดับแรกก็คือเป็นหลักสูตรที่พระอาจารย์หลวงพ่อเนี่ยได้ออกแบบไว้ เพื่อให้คณะเราเนี่ยครูสมาธิทั้งหลายเนี่ยได้นำไปปฏิบัติและเผยแพร่นะคะ เพื่อจะให้เกิดการ ขยายออกไปในวงกว้าง จะเห็นว่าวิธีการที่ง่ายแล้วก็เหมาะแก่ ทุกคนทุกเพศทุกวัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอายุเท่าไหร่ยังไงนะคะ เพราะการที่เราออกแบบระบบนี้ทำสมาธิง่ายๆ นะคะ วันหนึ่งแค่5นาทีเช้ากลางวันเย็นอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นวิธีที่จูงใจกับคนรุ่นใหม่มากนะคะ ถือว่าเป็นอัจฉริยภาพของพระอาจารย์หลวงพ่อเลยนะคะ ที่ได้ออกแบบไว้ ในอันดับ2เนี่ยจะเห็นว่ายุคนี้ นะคะ พวกเราคงทราบว่าโลกเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงเร็วมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ เทคโนโลยีที่ก้าวไกล แล้วก็ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่เนี่ยเปลี่ยนไป พระอาจารย์หลวงพ่อเนี่ยได้ออกแบบหลักสูตรวิทิสาสมาธิเนี่ยไว้เกินไป 20 ปีมาแล้วนะคะ แต่หลักสูตรนี้มหัศจรรย์ไหมคะ มันเหมาะกับคนยุคนี้มากเลย ไม่ขึ้นกับเวลาเลย อาจจะเหมาะตลอดไปเลยด้วยซ้ำนะคะ เพราะจะเห็นว่าการที่ท่านออกแบบไว้เนี่ยมันไม่ซับซ้อนนะคะ ง่ายต่อการปฏิบัติ และการที่ท่านกำหนดว่า 5 นาทีเนี่ย ใครๆก็ทำได้ และทำแล้วก็จะมาที่จิตจะนิ่ง อยู่ได้ด้วย อันนี้จึงเป็น แรงจูงใจอย่างหนึ่ง หรือเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ยนะคะ สนใจหรือบอกโอ้โหมันง่ายมากเลย น่าทำเนาะ ที่ท่านออกแบบไว้ และการสะสมพลังจิตทุกวันทุกวันเนี่ย ถ้าท่านบอกว่าเป็นอัตโนมัติ นะคะ คือทำน้อยแต่ได้มาก เช่นแบบเดือนนึงแค่นี้ทำแล้ววันหนึ่ง15 นาทีอย่างต่ำ แต่จริงๆทำได้มากกว่านั้นนะคะ ท่านพระอาจารย์หลวงพ่อได้กล่าวไว้ว่าอาจจะทำวันหนึ่ง 4-5 ครั้งอะไรก็ได้ การทำแบบนี้มันเหมือนกับทำตลอด 24 ชั่วโมง มันเลยเป็น แรงจูงใจนะคะ ให้คนทั่วไปหรือคนที่ไม่สนใจสมาธิเลย หรือคนที่ไม่มีเวลาเลยเนี่ย หรือคนที่มีการงานมากเนี่ย สามารถที่จะมาปฏิบัติได้ อันนี้ก็ถือว่า พระอาจารย์หลวงพ่อออกแบบไว้เราอาจจะเห็นว่ามันง่าย นะคะ และสามารถเข้ากับยุคนี้ได้ แต่กว่าจะมาเป็นวิธีสาสมาธิเนี่ย ท่านใช้เวลาทั้งชีวิต นะคะ ในการที่ปฏิบัติตั้งแต่ที่ท่านเป็นสามเณรนะคะ เป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์หลวงปู่กงมา แล้วก็มาเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์หลวงปู่มั่น กว่าจะได้ออกแบบวิธีสมาธิเนี่ยมาไม่ง่ายนะคะ ไม่ง่ายเลยนะคะ แล้วก็ ถามว่าใครบ้างที่จะคิดหลักสูตรระบบแบบนี้ออกมาได้ ดิฉันถือว่านะคะ ที่เป็นลูกศิษย์พระอาจารย์หลวงพ่อคนหนึ่งถือว่า เป็นอัจฉริยภาพของหลวงพ่อที่พวกเราเนี่ยต้องยกย่องเทิดทูนไว้เลย แล้วก็เป็นบุญบารมีวาสนาของพวกเรามากที่ได้มาเป็นลูกศิษย์ของท่าน แล้วก็ จะเอาหลักสูตรนี้นะคะ หลักสูตรวิธีศาสตร์สมาธิเนี่ยไปเผยแพร่ขยายวงกว้างต่อไปนั่นเอง